ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมได้นำเอาในเรื่องของบัตรบัญชีอัตราค่าเช่าบ้านสำหรับข้าราชการตำรวจมาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งในอัตราค่าเช่าบ้านตรงนี้เนี่ยนะครับเผยแพร่โดยสำนักงบประมาณนะครับ เขาได้เผยแพร่หลักเกณฑ์และอัตราค่าใช้จ่ายประกอบพิจารณาประกอบการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีที่เบิกจ่ายในลักษณะของค่าตอบแทนใช้สอยวัสดุและค่าสาธารณูปโภคเป็นหนังสือที่ว ยี่สิบเอ็ด ลงวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งใน รายละเอียดอัตราค่าเช่าบ้านสำหรับข้าราชการตำรวจเนี่ยก็แบ่งออกเป็นแต่ละประเภทและอัตรา ต่างๆดังต่อไปนี้ สำหรับตำแหน่งระดับพสองและปหนึ่ง ค่าเช่าบ้านเนี่ยไม่เกินเดือนละ สองพันห้าร้อย บาท ระดับปสอง ขั้นเงินเดือน หนึ่งถึงหกจุดห้า อัตราค่าเช่าบ้านไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ถ้าระดับปสองขั้นเจ็ดขึ้นไปเนี่ย ค่าเช่าบ้านไม่เกิน สามพัน บาทต่อเดือน ต่อมาในระดับปสาม ระดับปสามถ้าขั้นเงินเดือน หนึ่งถึงหกจุดห้า ก็จะได้รับค่าเช่าบ้านไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ถ้าระดับปสามขั้นที่เจ็ดถึง สิบห้าจุดห้า ไม่เกิน สามพัน บาท ถ้าระดับปสามขั้นที่สิบหกขึ้นไปไม่เกิน สี่พัน บาทต่อเดือน ต่อมาระดับสหนึ่ง ระดับสหนึ่งขั้นเงินเดือนขั้นที่หนึ่งถึง สิบห้าจุดห้า เนี่ยไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ถ้าระดับสหนึ่งขั้นที่สิบหกถึงยี่สิบสามไม่เกิน สามพัน บาทต่อเดือน ขั้นที่ ยี่สิบสามจุดห้า ขึ้นไปไม่เกิน สี่พัน บาทต่อเดือน อันนี้เป็นในส่วนของระดับสหนึ่ง ในระดับสสองเนี่ยถ้าขั้นเงินเดือนหนึ่งถึงหนึ่ง อ่า หนึ่งถึงเจ็ดจุดห้า ขึ้นไปเนี่ย ค่าเช่าบ้านไม่เกิน สามพัน บาทต่อเดือน ถ้าขั้นที่แปดถึง สิบแปดจุดห้า ไม่เกิน สี่พัน บาทต่อเดือน ถ้าขั้นที่สิบเก้าขึ้นไปเนี่ยไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อเดือน ในระดับสสอง ต่อมาในระดับสสาม ถ้าขั้นเงินเดือนขั้นที่หนึ่งถึงสามเนี่ยไม่เกิน สามพัน บาทต่อเดือน ถ้าขั้นที่ สามจุดห้า ถึง สิบสาม ไม่เกิน สี่พัน บาทต่อเดือน ถ้าขั้นที่ สิบสามจุดห้า ถึง สิบเก้า ไม่เกิน ห้าพัน บาท และขั้นที่ สิบเก้าจุดห้า ขึ้นไปเนี่ยไม่เกิน หกพัน บาทต่อเดือน ต่อมาในระดับสสี่ ขั้นเงินเดือนที่หนึ่งถึง เจ็ด จุดห้า ไม่เกิน สี่พัน บาทต่อเดือน ขั้นที่ แปด ถึง สิบสองจุดห้า ไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อเดือน และขั้นที่ สิบสาม ขึ้นไปเนี่ยไม่เกิน หกพัน บาทต่อเดือน อันนี้ในระดับสสี่อัตราค่าเช่าบ้านในระดับสสี่ต่อมาในระดับสห้าเนี่ยถ้าขั้นเงินเดือนที่ หนึ่งถึงแปด ค่าเช่าบ้านไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อเดือน ถ้าขั้นที่ แปดจุดห้า ขึ้นไปไม่เกิน หกพัน บาทต่อเดือน และถ้าในระดับสหกขึ้นไปเนี่ย ก็จะเบิกค่าเช่าบ้านได้ไม่เกิน หกพัน บาทต่อเดือน นี่คือ บัญชีอัตราค่าเช่าบ้านสำหรับข้าราชการตำรวจนะครับ